ข้อนี้เป็นการแจกแจงปกตินะครับ จากโจทย์นะก็บอกว่าในช่วงฤดูฝนปริมาณน้ำฝนรายวันเป็นไปตามการแจกแจงปกติ ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยนี่โดยเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยนะ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตามนี้ ถ้ากราฟการแจกแจงปกติ และตารางค่ามาตรฐานเป็นดังนี้ ค่ามาตรฐานนะครับก็คือเป็นการบอกว่าคะแนนเนี่ย มากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต เมื่อเทียบกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มากน้อยเท่าไหร่นะก็คือสูตรตามนี้เลย คะแนนนะครับ ในที่นี้ก็คือปริมาณน้ำฝนรายวันนะลบด้วยค่าเฉลี่ยรายวัน แล้วก็หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนวิธีการดูกราฟนะครับ ตอนนี้เป็นกราฟ ค่ามาตรฐานนะ มันจะแปลงมาจาก ข้อมูลนะครับ เนี่ยเราข้อมูลเนี่ยมาแปลงเป็นค่า z ถ้ายังจำกันได้นะ ก็คือถ้า เป็นการแจกแจงปกติ คือโค้งคว่ำนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยสมมาตรกันเนี่ยพื้นที่ซ้ายพื้นที่ขวาเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นคะแนนนะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วก็จะเป็นมาตรฐานฐานนิยมเท่ากันหมดนะครับ เนี่ยเราตรงนี้มาแปลง ถ้าเราค่าเฉลี่ยเนี่ยตรงกลางนะเนี่ยไปแทนตรงนี้เพื่อหาค่า z ค่าเฉลี่ยลบกันนะครับ จะได้0 0หารด้วยอะไรก็ได้0ก็แสดงว่าตรงกลางนะครับ ค่า z ตรงนี้จะเป็น0แล้วถ้าคะแนนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยค่า z ก็เป็นลบเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าว่า x ของเราเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้จะได้ค่าบวกนะก็คือจะอยู่ด้านขวานะครับของ z เป็น0เนี่ยฝั่งนี้ z จะเป็นบวก ฝั่งนี้ z จะเป็นลบ ยกตัวอย่างจากตารางก็ได้นะครับ ถ้าค่า z เป็น 1.7 เนี่ย z 1.7 ก็คือเป็นค่าบวก สมมติตำแหน่งนี้แล้วกันนะเนี่ย z เป็น 1.7 จากตารางเนี่ยจะบอกว่าความน่าจะเป็น ที่ค่ามาตรฐาน ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับค่ามาตรฐานตัวนี้นะครับ จะเป็น 0.9554 เนี่ยแสดงด้วยพื้นที่ใต้กราฟนะครับเนี่ยความน่าจะเป็นทั้งหมด นะก็คือมันจะไล่จากซ้ายมาขวานะ ก็คือ0เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยเริ่มจากความน่าจะเป็น0แล้วก็เพิ่ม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 ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นรวมทั้งหมดนะครับหรือพื้นที่ใต้กราฟรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็น1ทีนี้จากโจทย์นะครับก็บอกว่า ถ้าความน่าจะเป็นที่ปริมาณน้ำฝนรายวันมีค่าไม่น้อยกว่า a มิลลิเมตร แต่ไม่มากกว่า 11.77 มิลลิเมตรความน่าจะเป็นเนี่ยจะเป็น 0.09 แล้วถามว่าค่า a นะครับเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็คือปริมาณน้ำฝนรายวัน ไม่น้อยกว่า a ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ a แต่ไม่มากกว่า 11.77 ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 11.77 แต่เราตรงนี้เป็นความน่าจะเป็นนะครับเขียนเป็นความน่าจะเป็นนะก็คือเป็นความน่าจะเป็นของอะไรของ z นะ ของ z มากกว่าหรือเท่ากับ z ของ a แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ z ของ 11.77 เพราะเราก็หา z ของ 11.77 มาก่อนนะ z จะเท่ากับ ใช้สูตรนี้นะครับ x ก็คือ 11.77 ลบด้วยค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ย 10.45 หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 2จากตัวนี้ลบกันนะครับจะได้ 1.32 2 ไปหารได้ 0.66 เนี่ยก็แสดงว่า z ตัวนี้นะเป็น 0.66 เพราะจากข้อความทั้งหมดตรงนี้ที่ให้มานะครับแล้วก็เขียนเป็น สมการเลยนะ เนี่ยตรงนี้ ความน่าจะเป็นนะครับในช่วงนี้เท่ากับ 0.09 นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราเขียนกราฟใหม่นะ นี่เป็นกราฟ z นะครับ z ที่ 11.77 นะครับได้ 0.66 เนี่ย z ตรงนี้คือ 0.66 กับตรงนี้นะคือ z ที่ a แล้วความน่าเป็นในช่วงนี้มันก็แทนด้วยพื้นที่ในช่วงนี้นะ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็น 0.09 0.09 นะครับมันจะเกิดจาก ความน่าเป็นของ 0.66 นะ ลบด้วยความน่าเป็นนะครับของเนี่ย ZA พอตรงนี้จับลบกันนะครับความน่าจะเป็น ของ Z ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.66 ไปลบด้วยนะครับความน่าจะเป็นของ Z นะที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ZA เท่ากับ 0.09 คราวนี้ความน่าจะเป็นของ Z ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.66 นะครับก็ดูที่ตาราง เนี่ย Z ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.6 ก็จะเท่ากับ 0.7454 แล้วก็ลบด้วยความน่าจะเป็นของ Z ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ZA เท่ากับ 0.09 แล้วก็แก้หาตัวนี้นะครับ ย้ายตัวนี้ไปบวกแล้วก็ย้าย 0.09 ไปลบ ตัวนี้ลบด้วย 0.09 นะครับจะได้เท่ากับ 0.6554 เนี่ยลบด้วย 0.09 ใครไม่ทันก็เนี่ยตั้งลบเอานะ เนี่ยได้ 0.6554 คราวนี้เราก็ไปดูที่ตารางนะครับถ้า ความน่าจะเป็นตัวนี้นะเท่ากับ 0.6554 ได้ z เท่ากับ 0.40 เนี่ยก็แสดงว่า ZA นะครับเท่ากับ 0.40 แล้วเราก็หา A นะตรงนี้ก็ใช้สูตรนี้นะเนี่ยให้ตรงนี้เป็น A นะ A ลบด้วยค่าเฉลี่ย 10.45 หารด้วย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน2นะแล้วเท่ากับ 0.4 2 ไปคูณนะครับได้ 0.8 ตัวนี้ลบอยู่ย้ายไปบวก เพราะบวกแล้วได้ 11.25 ข้อนี้ตอบ 11.25 นะครับ